สวัสดีครับนักเรียน อยู่กับคุณครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สัปดาห์วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา พระพุทธศาสนาถือว่ามีบทบาทในประเทศไทย ได้รับการยกย่องเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา จึงถือเป็นโอกาสอันดีที่พระพุทธศาสนิกชนชาวไทย ควรได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับ วันอาสาฬหบูชา หมายถึงการบูชาวันเพ็ญในเดือนอาสาฬหะครับ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เกิดขึ้นในโลก 3 ประการคือ ประการแรกเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรครับ เป็นครั้งแรกในโลก ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่เมืองพาราณสีประเทศอินเดียครับ ประการที่ 2 โกธัญญพราหมณ์ได้ขอทูลบวชเป็นพระภิกษุรูปแรกของโลก ประการที่ 3 เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นครบองค์ 3 คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครับ และวันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากเป็นวันที่พระภิกษุอธิษฐานว่าจะประจำอยู่ณวัดใดวัดหนึ่ง ที่มีพุทธานุญาตไว้ ไม่ให้ไปค้างแรมที่อื่นตลอดระยะเวลา 3 เดือน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าจำพรรษา เว้นแต่มีเหตุจำเป็นที่ทรงอนุญาตไว้ ในพระธรรมวินัย ฤดูการจำพรรษา พุทธบัญญัติไว้ เพื่อให้พระสงฆ์ได้มีโอกาสในการศึกษาพระธรรมวินัย และประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่กับพระอุปัชฌาย์อาจารย์ได้อย่างเต็มที่ ช่วงวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษานี้ นับเป็นโอกาสอันดีที่พระพุทธศาสนิกชนจะได้เรียนรู้ความเป็นมา และความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ทั้งบำเพ็ญกุศลด้วยการบำเพ็ญบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม เทศนา สวดมนต์ และเจริญภาวนานำหลักธรรมคำสอนไปปฏิบัติ โดยเฉพาะอริยสัจสี่และมรรคแปด ทางปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ สร้างคุณงามความดี เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง และสังคมโดยรวม สิ่งที่พิเศษกว่าวันสำคัญอื่นๆ คือประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝน รวมถึงประเพณีหล่อเทียนพรรษา แห่เทียนพรรษา โดยพุทธศาสนิกชนจะได้ถวายเทียนพรรษา หรือหลอดไฟ เพื่อเป็นแสงสว่างให้พระสงฆ์ได้ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา นี่คือสาระสำคัญเกี่ยวเนื่องกับวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ที่คุณครูโอ๊ตเอามาฝากนักเรียนทุกคนครับ ทำดีเข้าพรรษา ชีวาเป็นสุขนะครับ แล้วพบกับครูโอ๊ตได้ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ